โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะฮะวันนี้อยู่กับเกม Anime Adventure นะครับก็วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง มือใหม่เล่นยังไงให้โหดนะครับผมอันดับแรกเลยผมแนะนำเลย รี ไอ ดี ครับ นี่ครับผมรี ไอ ดี แล้วผมได้ Mystic มาสองตัวเลยนะผมภายใน roll เดียวนะผมย้ำก่อนว่าผมรีใน roll เดียวนะผม ได้ Mythic มาสองตัวนะครับผมและด่านนี้เป็นด่านอะไรก็ไม่รู้อ่ะท่านผู้ชมน่าจะรู้ๆกันอยู่ก็คือเราเล่นเราใส่โค้ดนาฬิกาผ่านด่านปุ๊บใช่ปะ เราก็แบบเล่นให้ครบอ่ะเราแค่แบบมีผมแนะนำเลยเป็นมาโดกะอีโวง่ายๆเนี่ยเล่นอ่ะแป๊บเดียวครับจบครับ easy อ่ะไปได้ทุกด่านครับ อันนี้คือผมอีโวแล้วสองตัวนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู นี่ครับ damage ยังเวลอันนี้เวลยังไม่ตันนะครับอันนี้ damage สี่พันเลยนะโคตรตึงนะโคตรอันตราย นี่ครับผมก็วางไป อืม แล้วก็ มีแค่ตัวอ่าแนะนำสองตัวนะผมนำผมเฮ้ยผมแนะนำ เมทัลไนท์นะครับเมทัลไนท์แล้วก็ มาดูกะนะครับผม นะฮะอืม คือสองตัวนี้นะครับผมยังไม่อีโวนะ มันจะมีแบบใส่โค้ดที่แบบ mythic ใช่ป่ะที่เล่นแบบ อ่าที่ใส่แล้วอ่ะแล้วก็สามารถเล่นด่านสุดท้ายได้ครับ ใส่ปุ๊บ คุณยังไม่อีโวคุณเล่นได้ทุกด่าน จริงๆแค่ปะวางอ่ะวางแค่ตัวเดียวอ่ะ คุณเล่นเล่นได้ทุกด่านเลย ไอ้ผมโชคดีไงแล้วผมอีโวเฮ้ยไอสัตว์ลิ้นพันเป็นเหี้ยเนี่ยสัตว์ ผมอีโวสองตัวเลยนะครับผมอันนี้ผมก็ ลงกับเพื่อนนะครับผม เฮ้ยขออนุญาตวางทุกตัวอะไรแล้วค่ะซุป อ่ะ นี่ครับชิล ดูดิ อันนี้คือผมยังแบบยังไม่ได้วางตัวหัวฟ้านะเว้ย เนี่ยผมใช้แค่ตัวหัวชมพูเนี่ยโมโนกาตัวเดียวนะไหวอะ อืม อันนี้มันอยู่แมปอะไรวะผมไม่รู้อ่ะผมลืมอ่านชื่อแมปไปดิ คือชิวอะ คือแบบไม่ต้องทำอะไรแล้วอะครับ เนี่ยผมก็อัพไป เนี่ยครับแป๊บเดียวครับเว็บเอ้ยเฮ้ยเว็บเจ็ด เฮียพูดติดติดขัดขัดไอสัตว์เป็นไรวะวันเนี้ย นี่ครับด่านนี้คือชิลไปเลยครับ เนี่ย นะฮะ นัดเดียวพอ นี่ขอแค่นัดเดียวพอนี่ครับมีตัวบินมาเลือดห้าร้อยโอ้โห ตัวผมตีเท่าไหร่หนึ่งพันขนาดยังไม่อัพนะครับ อืม นี่ใส่ไปเลย นะครับ อันนี้อัพตันยัง โอเค เออ แล้วผมจะบอกอะไรหนึ่งอย่างก็คือ ตอนที่ผมได้มาดูกะมากับไอตัวหัวฟ้าเนี่ย ผมไม่มีตัว อ่า ตัวเพิ่มตังตัวนี้นะครับ สปีดวากอนครับ ผมไม่มีนะครับ ผมเล่นจนจบแล้วตู้มันมานะครับ แล้วผมก็ค่อยเปิดหามันนะครับ ก็คือคุณไม่มีตัวเพิ่มตังอ่ะ คุณก็เล่นได้ครับ ผ่านได้ทุกด่านนะครับ ไปถึงแบบพวกด่านดีกานะ เฮ้ ทีนี้ผมก็อัพให้ตันเลย นี่ ให้ตันหมดแล้วแล้วผมผมก็จะอัพ เนี่ยครับ damage ไป หมื่นแปดนะ โอ้โห โคตรเท่อะ ผมแนะนำแค่สองตัวมานะ มันก็คือ เมทัลไนท์ แล้วก็ อ่า ไอตัวมาตุกะตัวนี้นะครับผม แต่ที่จะแนะนำมากๆ และเล่นง่ายๆ แล้วอยากอยากเทพเร็วนะครับผม ผมแนะนำเป็นตัวนี้เลย มัน อีโว ง่ายครับ จริงๆ อีโว ง่ายครับ มากๆ คุณไม่ต้องเสียเวลาไปเล่นด่านเก็บของของ เมทัลไนท์ครับ นี่ แป๊บเดียว wave สิบแล้ว ผมจะวางตัวนี้ให้ดูหน่อย ปึ๊บ ชิวแค่นี้ก็ชิวละ เดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนที่ เอ่อ ผมสู้กับบอสเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันจะง่ายขนาดไหนนะครับ มา ตอนนี้นะครับก็ wave สิบสี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า wave สิบห้าเนี่ย มันจะจบง่ายแค่ไหน ไม่ใช่แบบผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ มันจะจบเร็วเอาเปล่า ผมพูดแค่นี้เลยครับ ฟูนะ นี่ครับ ก็คือไหวชิวแบบ อืม easy โบเลยอะครับ ฟูนะผมจะวางตัว damage เพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วกัน ก็เอาสกุระไป buff นิดหน่อย เฮ้ย ไม่ใช่ นี่ครับบอลออกมาแล้ว ไม่ต้อง buff แล้ว เฮ้ย buff ดีกว่า นี่ ตีหก หกหมื่นนะ ดูครับ อืม อืม เร็วขนาดไหน อืม ปัง โอ้โห คือแบบ ง่ายเกิน โอเค เดี๋ยวผมเนี่ย จะตัดไปด่านบอสเลยแล้วกัน อันนี้มันด่านสามมั้ง โอเค ไปเจอกันครับฟู